ไปไปคาโปกก็ได้แต่เฮ็ดเพาะ
เขาไปได้งาน หมู่ละกะตาอัน
เออ
มากูไปพ่อชามดอกกี่ดอก
ปาดโธ่ฝนตกมามีแต่นางขาวบาดนี่ เห็นส่ำนี้
มันบ่เห็นฉันนะเจาะ
บ่เห็นซ้ำอันนี้นะ ซ้อเอาอย่างเดียว
เจาะเอาเจาะ
ปา
<laughs> ขาวๆนั่น
ดโธ่ ขาวๆนี่ซ้อเอา อืมคิดเห็น
เจาะไอ้นี่เหงาว่าเหงามันชับชุบเอา
คิดเห็นตอนนั้น ไปกับแม่เฒ่าอันอยู่อัน ห้วยสะแบงนี่นะบ้านน้องสะแบงนี่ ปาดโธ่ตอนนั้นก็ได้ มีแต่นางขาวในนี่ได้
อืม เห็นหมองมันเปียกมันเหาะมันยังทุดเอา
ห้วยสะแบงห้วยนี่นี่นี่แถวนากะลานี่
เรื่องนี้บทได้ยั่งเขาหาขาย
<laughs> ไปแต่ละเทื่อนั้น
ฮะบอกกินหนัง
กอมันน่ะอยาก ล่มเลย
ว่ากินหนัง
กินไปเนี่ยนะเสือ
ที่ไปอันกับอีนางอันแกงจะหุจือคื
อยากกินแกงใหม่บ่
ฮะ
น
อีบอกกินแกงใหม่
มันมีไฟเฉาะ
กินแกงไหม้
แกงใหม่ป้าบอก
แกงไหม้แล้วยังไม่ปอก
บอกรู้
ปอกดูเนี่ยเลยใหญ่ยังไม่ปอก
เราบอก
สิแกงฉันบ่แหละ
อืม
อ๋อค่ะบ่มีผู้กินกับบ่แกงกูจะเจออยู่
อืม เนาะ หามาผัดบ่มีผู้กินบาดนี้ โอ้ยซาเพิ่นน่ะซาดิบซาดีบ่ ซาตัว <laughs> มีแต่ มีแต่เห็ดปวกเฒ่าเขาเลยเอาหมู่เดียวแปดโล
เขาได้หมูหาโลหกโลสองโลสามโลเจ้าก็โอ้ยไปคิดหมูเจ้าหมู
อืม ก็น่ะหมู่ละแปดโลก็มี เพิ่นละกะตาน้อยก็บ่เต็ม ในข้างสวนนั่น เหล้าอัน หน้าแม่เฒ่าไร่น่ะ ออกไปแถมคันนาเฮาก็ปิด ยังเยื้องไผอยู่มามาอยู่
มันคือกันนั่นแล้ว
โอ้ยแต่ว่า
แจ้งอะก็ยังเยื่องอยู่ว่ะ
อืม
มันฮิตอยู่นะก็แตกก็มีมันก็พูดเอาเลย
ตากม่วงแผ่น ยังบ่แห้งอยู่บ่
แล้วเอาไม้ตายไปเนาะ
เราอยากกินหมก
เอาไปเลย
บ่งเปียงเด้
ม่วงเป้งน่ะเหรอม่วงเป้งมันยังมีแห้ง
แห้งลูกมึงได้
เราอยากกินหมากม่วง
กินนี่ไปแล้วกินแล้วเช้านี่
เราอยากกินหมากม่วง
อืมๆๆ
นี่เด้มามอง ตัวว่าไปเลย
นอนอะนะ กินก็ยา
เราอยากกินหมากม่วง
นอนบ้านการเด้อ
วาน
เป็นปะ
มันก็เมื่อเริ่มเลย
เราอยากนอนกับแม่
อืมนอนบ้านการแล้วมื้อเช้าแม่
ไป ก็จับปืนแล้วแหละตกเตะลงมาใส่ ไม่เอาแล้วบางคนแม่เปิดเครื่องครับ
เด้อ อย่าไปดิ้นยางมันนะ
ว่าจุบ่ว่าจุบ่เข่าเลยนะเฮียก็เลยเข่า
ไปซ่องมึงลอล่าไป
บอกกล้อง
โอ้ลอล่ามันนอนดิ
บอกกันหมดแล้วแก่กันเลย
บอกมันเบิ่งกับ
ไปเบิ่ง
น้อยอยากกินหมักมุง
อือฮึขี้อ่านเปาะ ถ้ากิน
เล็บลูกมันกับภาษา
แกงไหม้พี่
พ่อก็แกงไม้
หืม
อยากกินหมักมุง
กินเปาะมะม่วงนะ
อ่ะ แต่มันแก้ม
มันแซ่บ
ให้เอามันเจ็บนะ ว่า
มันเจ็บท้องจริง
มันมีแซ่บ
ให้เอามันแสบนะ อีเฮียที่บอก
ไม่ได้นั่ง
ผู้ผู้ลงไปดินขี้ดินดูแลไป
โอ้ยาขาหมดนี่
หมูใจ
แดงเลย
จะแกงใส่เห็ดนี่ อืม
ตางานกูว่ากินเฮ็ดก็ยังสิแตกหน่อไม้
อืม
บุรการ
หอดหา
บุรการอีร้อยปะ
หมดกัดอีร้อยสิขามันหมด
เฮ็ดก็กินหน่อไม้ก็กิน
กินทุกอย่าง เฮ็ดกับเอิ้นหน่อไม้ก็มาเฮ็ดส้ม มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แกงใส่กบใส่ปลา
จอดไม่ใส่
อย่า ไอ้ยิน
ใหญ่ห้องนั่น
เอาจ้าแม่ลูกอ่ะ
ไป
มันจะมาเที่ยวอยู่นั่นนี่
ฤดูกาลเฮ็ดฤดูกาลหน่อไม้ก็บ่ได้อยู่ได้เซา มื้อเช้านี้ได้สองโลบ่ ของพ่อตาชายน่ะ
อืม
เจ็ดขีด
อา
จะจูงให้บ้านมันก็ว่าเต็มตาอะไรสี่หาโลแล้ว กูผูพี่กูกับหนึ่งเบิด
ได้โลเท่าใดก็
โลละร้อย
บ่แล้วได้สองโลเท่าใดก็ อย่ามาเซอแม่เอาไว้เอาไว้
โลเจ็ดขีดแปดขีดเนี่ย
อืม
จะจูงมัน
อ่ากาเพิ่นก็ เอามันคือหล่นหมักลำไยนี่ มันคือนอนแต่เว้น ฮะ อันนี้ ล้างเรียบร้อย
เออหาพวกเขาคอยว่าลำดูวะ ค่อยว่าน้ำมันด้วย
อืม เห็ดเพาะ แกงใส่อัน หน่อไม้
มันเห็ดมันมาเห็ดบุญมันมัน
กินเห็ด กินเห็ด
อยากกินเผ็ด
หือ
อยากกินเผ็ด
กินเห็ดนี่ อาคีอรุณสา อืมขี้ขี้ ขี้
ที่
อืม
ที่แล้ว
ขี้แล้ว อ่าโตแกงหน่อไม้นางขาวเต็มหม้ออะยะ
เด้อพี่น้องแกงหน่อไม้
อิหยังเท่านะมากินกับหยังอันนั้นน่ะ
กินกับแกงหน่อไม้
โอ้เท่าดิบก็กินกับแกงหน่อไม้ได้
เออข้าวดิบแล้วก็จะกินกับแกงหน่อไม้แซ่บ
บ่ได้ลาบบ่ได้ลวกหยัง
บ่
กินโล
ลวกน้ำแกงหน่อไม้
ละมันเป็นเป็นบอกแกงหน่อไม้
โอ้ย
ยังปั้นน้ำออกแล้วกินบ่
จูดจูดจูด
หยาบเนาะ
สามแอด แหลมเบิดเลยกับสามแอดแล้ว
ยังสู้มาที่ผมกินกินหนังสือ
อิ่มแล้วได้ค่อยนะ
กินกับจีเฮ็ด
ก็ก็เฮ็ดจี
กินอัน อันนั้นเด้ หมดเออไข่อันนั้นน่ะ
ได้ครับดอกหญ้าคือหญ้า
เคี่ยวบ่ขาด บ่
ฮะ
เคี่ยวบ่ขาดเคี่ยวบ่ได้
มีแขวเลย
กินได้แต่น้
กินได้แต่น้ำดีแหละ
บอกผมมักเฮ็ดจี
ำส้มเลย
นอกจาก
เปลืองตอน
คน
หมดเป็นเสือเต่า
อ่าเจ้าผักบง ผักเกษตร
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ไปอยู่ภาคใต้บ่ได้มีผักเกษตรเด้อเด้อ
ผักไก่สิมีผักเกษตร
บ่มี
มีตั้งแต่ขี้มิน
อยู่ชุมพรน่ะไปในตลาดนะบ่ได้มีผักเกษตรนะ
มีตั้งแต่ขี้มินก็ยังว่า
ว่าสิเอามากินกับอัน กุ้งน่ะ
เวลามันมาลายไว้เนาะ
สิมากินกับกุ้งอันแช่น้ำปลากุ้งอันนั้นบ่มี
คือบ่ถากูแหละ โอ้ย เดี๋ยวเป็นมาเป็น
อืม
มาหน่อยมาห้องจะโกงเขาเลยในห้องเมื่อกี้
แม่นป๊อกหลดแหละ ตอนแล้วแล้วมา
ร้านไผ่เกี่ยวกูกับมันสิแกงแต่ว่า
ตาย
อ่ามาแล้วบอกมา
ตายดอกมันไผ่เดียวเลย
อืมมาผมมันอยู่ด้วย เป็นยังได้โลแปดสิบ
ได้โลแปดสิบพัน
ได้ได้ก่อนเลย
โล
ข้าว
เพื่อนไปเพื่อนมา
ผัว
กินข้าว
โลแปดสิบพันมันมัน
มันเว้า ผัวมันเว้าอยู่บ่อยบ่อยบ่อยทางหลังมันบ่เห็นติ
เท่าใด
ว่า ผัวอัน
เงินบาทน่ะ
แออึมมันขายอัน
ร้อยร้อยซาวบ่
อืมข้าวบะ
มันมากินมัน มากินที่แกงไม้
ก็ร้อยเศร้าแล้วเห็นว่ามันหกสิบหกก็แห้งเลย
อืม
อืม
เหลืออีกสิบสี่พันเท่านั้น
อยู่ปากช่องโอ้ย
กันร้อยเศร้ากัน
เป็นจุ่มจุ่มอยู่
อืม
ขายเห็ดนะ
เจ้าน่ะเห็นงูใหญ่แล้วบ่ไป ไผเห็นงูใหญ่น่ะ
เจ้าเห็นงูใหญ่นั่นอยู่ไส
เอองูใหญ่นี่ดอนนี่บักดูชุกก็เห็น
อืม
จำได้งูน่ะ
ว่าจำแข็งเหลือมาเหมา
โอ้
น่ะ
เหลือมาเมา
ทำตุ้งน้ำเนาะ
จับจุกงามไงบักจุกว่า
เจ้าไปน่ะกว่า
บักชุกมาก็ยังนั่นมันเข้าไปค่ะ
มันก็ย่านบัก
อันนี้มาเห่าเฮ้ยมาเห่ามันเลย
ในเมฆบอกไปแล้ว
มันเลยหมอไปได้
เออสีดำ
อืม
อืม
ดำจนเหลื่อม
หมอไปน้ำอันใบตองนะป้า บ่ได้พึ่งได้ยังไง
อืม
อืมเห็นมาเนาะ
อืมมาจาก
บ่บ่มันบ่แม่นมันเห็น
สวนมา
งูใหญ่มันมันจะพึ่ง
หมาดอก มันสิไปพึ่งยังงูใหญ่ๆนะ
มันมันยืนจะลือ
แล้วไปเพียง
คือรู้อยู่หายังว่าเออฮะว่า
ขอมาอะไรแม่ป้อนนางงานได้
คุณจักหาอะไรกิน
อืม ซึ่งไว้มันยินเสียงคนมันก็คือ
มันดึกหามันหาแนวกินเด้อมึง
อืม เนาะหาเห็ดหาอันนั้นเราก็
บ่ได้เห็น
ย้านงูย้านเงี้ยวคือกัน
ใบตองค่ะมีแต่ใบตองกู
งูใหญ่เนาะย่านคือว่าคันโตมัน
คนนี้ไหน
สงูสิงงูหยังยังว่าเขาสิได้หากิน
แล้วอยากกินบ่แกงไหม้น่ะ
อือ
มาเลย
น่ะคือว่าแล้ว มันมีแต่ไผ่ใหญ่ๆผู้ที่ไปลอยมันบาดนี่
มามา
เฮ็ดน้ำมาลังไก่
ต่อมันตายหรอได
พอกูเพ้อ
ต่อมันตายหรอได้
นั่งน้อยก็มาเฮ็ดนำ
พอกูมีได้นะ
เฮ็ดน้ำมาเอาตะกาวก็เฮ็ดก่อน
ข้าเจ็บ
ตาเอ้ยอยู่ปากช่องเฮ็ดก่อน
ผู้ ร้อยกูไม่เป็น
ทงชาวพันชาวพัน